สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PREWERTH นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map New Map World War นะครับผมโอเคเป็นอะไรเขาเขียนว่าอะไร1941โอเคนะครับผมหลังจากเราไม่ได้คลิปลงคลิปมานานมากเนื่องจากผมนั้นได้ไปจัดคอมมานะครับท่านผู้ชม ก็ได้ลงโปรแกรมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่ผมโพสต์ไปในชุมชนโอเควันนี้ว่ามันแบบเขาเรียกว่าไงมันเขาประกอบไม่ดีนะครับร้านนะครับ store นะไม่มีอะไรนะทุกคนมาดูที่เซิร์ฟเวอร์กันเลยนะ175 Robux เข้าได้32คนนะครับน่าจะเป็นแบบ map ใหญ่พอสมควรนะครับผมก็คนเข้ามานี้ก็เยอะพอสมควรนะครับยอดเวอร์สิต600,000เลยนะทุกคนนะก็ถือว่าสุดยอดดีนะครับผมส่วนคนที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ307คนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปเลยโอเคครับพอเราเข้ามานะครับมันก็จะเป็นหน้าขาวๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะมันก็จะเป็นหน้าแบบให้เลือก อ๋อนี่ไง มันให้เลือกไอ้พวกแบบความเขาเรียกว่าอะไรวะเลือกตัวประมาณนี้นะครับทุกคนเราไป ดีพอลเลยนะครับผมคืออะไรวะ อ๋อนี่ไง เหมือนแบบเกมพวก อะไรนะ Battlefield ใช่ไหมเดี๋ยวไปก่อนเลย นี่ไงเป็นสงครามโลกนะทุกคน กด Q เป็นเล็งค้างนะครับเฮ้ย หุยหุยหุย ส่วนกดคลิกขวาค้างเป็น เล็งแบบนี้นะครับมันต้องกดคลิกขวาค้าง เดี๋ยว ตอนนี้เขาอยู่ไหนกันวะ เดี๋ยวขอดูก่อน ไหนเจ้าอยู่ไหนกันเจ้าเอ้ย นี่ไง เอ้ยโดนไหมวะ เดี๋ยวขอหลบก่อนหลบ The Matrix The Matrix เฮ้ยเจอ นี่ เป็นไงล่ะ ห้าวไอ้หนูห้าวเดี๋ยวเจอพี่เดี๋ยวเจอพี่ อ้าว เป็นไง ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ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 ไอ้เหี้ย <laughs> เต็มหน้าผมเลยนะผมห้าวเองหรือเขาห้าวเนี่ยเดี๋ยวผมก็ ดูแต่แล้วว่ามันมีปืนอะไรนะทุกคนนะมันมีโหมด มีแบบ scout มี recon อะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับทุกคน หรือผมต้องทำไงวะอ๋อนี่คือการดูนะครับทุกคนดู คนอื่นเล่นแต่เราจะเล่นนะเราไม่ดูคนอื่นนะเราจะใช้ฝีมือตัวเอาทำไมเป็นอย่างนี้วะทุกคนอะไรเขียวๆวะ <laughs> เอาไหมมันบั๊กมา เรามีปืนอะไรไม่รู้นะครับทุกคนมันน่าจะเป็นปืนที่แบบสงครามโลกเขาใช้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องดูซะแล้วใครวะ นี่เลยเข้าหัวไปหนึ่ง ยิงดิ อ้าวมันต้องชักก่อน what the fuck นี่เลย ไหนออกมาดิ ออกมาดิ ไอ้เหี้ย ออกมาก็ออกมาเร็วเกินนะ <laughs> บางทีก็เร็วเกิน เมื่อกี้ผมเผลอไปเรียก scout เนี่ยเลยทุกคน ตรงนี้ผมต้องเลือกอะไรดี support รีอะไรเนี่ย หรือมันต้องเลือกอันนี้วะทุกคน หรือ คือแบบมันแบบเหมือนเกมมัน bug นะทุกคนดูดิ นี่ไง นี่ไงปืน shotgun เดี๋ยวผมดูก่อน MP40 ผมชอบแบบ shotgun อะ ขอ shotgun ได้ไหมขอ shotgun เถอะ นี่เลยลูกซองยาว จัดไป ได้ไหม อ้าว bug อีกแล้วทุกคน คือเปิดมามันจะ bug ให้ผมอย่างนี้ตลอดเลยเหรอเดี๋ยวผมต้องลงไปใหม่ละ นี่แล้วได้ลูกซองยาวนะทุกคนเอ้ยเหี้ยระเบิด เอือ <laughs> What the fuck ก็เกินไปเพื่อน นายก็เกินไปนะ ไม่ได้ให้เรายังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย อุ้ย2 ล้านเมตร เดี๋ยว ผมต้องถือมีด ถือมีด แล้วก็ ดำน้ำ ดูปะการัง เอาไงต่อ ลูกซอง ยังไง หนีก่อน จุกก่อน จุก music จุก music มีไหม ไม่มี นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องใช้สติปัญญาอันมหาศาลของเรา นี่ นี่ ไอ้เหี้ย โดนมีดฟัน โอ้โห เกิน เกินไปนะ นายก็เกินไปนะ คือผมเทพซองนะทุกคนนะ จะเล่นแบบ อะไรไก่ไก่กากาไม่ได้ เลือดกูจะแตกเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยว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 เอ้ยหลบก่อน ไอ้เหี้ย อ้าว ใครยิง ใครยิงตูดเราข้างบนใช่ไหม นายได้เจอเราเนี่ย เอาปีนดิ เออ อะไรเนี่ย ลงมา ลงมาบวกกันเลย เดี๋ยว เขาดูเลือดยังไงวะ ใครเข้า ว้าว
ทำไมทำกับฉันได้
ว้าว ทุกคนดูดิไอ้เหี้ย คอปเตอร์เข้ามาทีเดียวผมแตกเลยทุกคน เดี๋ยวผมต้องอย่างนี้ละ โจ๊ก โจ๊ก music โอ้ย คนเยอะนะ อุ้ย พร้อม พร้อม เยอะเกินบางที นี่เลย อ้าว มันทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน ปืนเที่ยนี่มันทำอะไรไม่ได้เลย ผมต้องเปลี่ยนปืนแล้ว เฮ้ย อันนี้เป็นปืนเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมชอบแบบ สายโบว์สายโบว์ใช่ไหมไรเฟิลไม่ได้ไรเฟิลไม่ได้ sniper เฮ้ย ผมเอา sniper ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
ไม่ทราบว่า
ลีเอ้ย ผมใช้คา98ดีกว่า นี่คา98
ไม่ทราบว่าคุณเล่นเกมอะไรอยู่ฮะ
อ๋อ ก็น้องๆเห็นอยู่นี่นะครับ มันคือเกม World War เอ้ย World War เออ World War ที่อะไรของกูวะ นั่นแหละน้องๆ ก็มาเล่นกับพี่ได้เอ้ย โดนไปหนึ่ง โดนไป เอือกูโดน โดน เฮ้ย เอือ เกิน เขาใช้ Lee Enfield อะไรเนี่ย ก็ช่างนะครับผมชอบคา98ผมอยู่แล้ว ผมยังใจรักในคา98ของผม ใจมันรักกับน้อง ทำไงได้ ไม่โดน เดี๋ยว ผมต้องส่องอันนี้คือที่แคบมะละกาช่องแคบมะละกาไม่โดนช่องแคบมะละกาไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วเดี๋ยว ทำเพื่อนเราเหรอ กูยิงไม่เคยโดนเลย กูยิงไม่เคยโดนเลยทุกคน ผมยิงไม่เคยโดนเลยนะ เดี๋ยวนะ นี่ นี่เอา มาดิสับนะสับนะ สับนะทุกคนสับนะใส่ลูกแป๊บ สับนะเฮ้ย สับนะเข้าหัวเข้าหัวคิวแรกทุกคนดูดิ <laughs> คิวแรกนะ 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 ไหนวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เขาทำอะไรน่ะ เขาทำอะไรทุกคน เหลาเหรอ คอปเตอร์ชอบเหลานะทุกคนจำไว้คอปเตอร์มันชอบเรา เดี๋ยวผมขอ snipe charge นะ คือผมฝีมืออยู่แล้วไงทุกคนคอยดูนะคือฝีมือผมดีอยู่แล้วดู ขนาด sniper charge ยังไม่เห็นหวั่นเลยนะ คอยดูนะ เนี่ยคอยดูนะ คอยดูนะ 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 คอยดูนะทุกคน คอยดูคอยดูเฮ้ย
ดูอยู่กูดูอยู่
คอยดูนะ คอยดูนะ ไม่โดนนะคอยดูนะทำไมมันมาแต่วิญญาณ คอยดูนะเอ้ยเขาทำไมปิงปิงมาทุกคน เดี๋ยว นี่เลยปืนพก นี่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 เป็นไงเลี่ยเลี่ยเลี่ยเอือ เฮียไม่น่าไม่น่าเลย ไม่น่าเลยทุกคนเดี๋ยวผมต้องเอาแบบ เขาชาร์จเราแล้วใช่ไหมเราต้องใช้แบบ เฮ้ยนี่เลยทุกคน เลี่ยเลี่ยเลยนะทุกคนนะมันเป็นปืนแบบสงครามโลกมันเป็นปืนกลปืนต่อต้านรถถังนะแต่มันจะเดินช้านิดนึงไม่นิดว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยากมาก นี่ไง นี่ไง ต่อต้านตัวเองไม่ได้ต่อต้านรถถังเลยใส่ลูกแป๊บเอ้ย เอ้ย นี่อ้าวลูกสุนหมด ไม่ไหว ไม่ไหว Where what the fuck offline อะไรเนี่ย before what สูตรอ้าวนึกว่าหลุดทุกคน คือมันเป็นปืนแนวต่อต้านรถถังนะผมจะใช้เป็น SMG ดีกว่านะทุกคนเฮ้ยนี่ MP40 ก็ Free Fire ไหมเนี่ย ก็ Free Fire เหรออ้าว cannot เฉย จบละ from ban and pan and pro and pay นะทุกคน and pan โอ้นี่ไงมันสามารถซูมเข้าซูมออกได้ผมก็โง่ตั้งนานนะทุกคน นี่เลย cannot ว่ะเขาบอก cannot ว่ะ งั้น เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบ หรือใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคนก็เริ่มออกเพราะว่าแม่งดูดิเซิร์ฟมันหลุดนะครับทุกคนบ๊ายบายจู๊บจู๊บ